ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีหนึ่งเล่มมานำเสนอนะครับ เป็นคัตติ้งนะครับ ด้ามทำจากไม้พะยูงนะครับ ตกแต่งด้ามเหมือนเดิมนะครับ เล่มนี้ทำจากเหล็ก เอช จี พี เก้า นะครับ ใบมีดจุ่มกดนะครับ สันหนาๆเลยนะครับ ครับ เล่มนี้ใบยาว สิบ นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา แปด มิลนะครับ ด้ามไม้พะยูง ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูรอยเชือกนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วครับ ครับ เล่มนี้ราคา สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ